มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับโครงการสู้เราช่วยนะครับจะไปช่วยเหลือใครกันแน่นะครับช่วยเหลือผู้ที่เป็นหนี้ค้างหรือว่าช่วยเหลือผู้ที่เป็นใช้หนี้ชำระหนี้ที่ดีนะครับต้องขอตอบก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับคุณสู้เราช่วยนะครับจะต้องเป็นหนี้ค้างนะครับจะต้องเป็นหนี้ค้างเท่านั้นนะครับต้องค้างตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เกินหนึ่งปีนะครับณวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าเกิดเกินมานี้แล้วนะครับก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับสำหรับการชำระนะครับถ้าเกิดท่านชำระดีมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่มีการเสียเครดิตอะไรเลยนะครับไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับสำหรับใครที่ชำระหนี้อยู่แล้วหรือว่าเป็นลูกหนี้ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับให้กับสำหรับคนที่เป็นหนี้เสียนะครับหรือว่าไม่ยอมชำระหนี้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับบางคนมีความจำเป็นต้องไปหมุนอย่างอื่นก่อนนะครับแต่คนที่สู้ดิ้นรนนะครับเพื่อจะให้ตัวเองจ่ายหนี้นะครับได้ตรงแล้วก็ไม่เสียเครดิตนะครับตัวนี้จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับท่านผู้ชมเห็นคิดว่าถูกต้องหรือไม่นะครับสำหรับการจ่ายนะครับก็รัฐบาลจะเข้าไปช่วยนะครับปีแรกนะครับจะจ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีที่สองจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่สามจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะนำเงินที่ท่านจ่ายนะครับไปหักเงินต้นด้วยนะครับจะทำให้จะทำให้ท่านนะครับหมดหนี้ หมดหนี้ไวขึ้นนะครับแต่มีข้อแม้นะครับในระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับที่ท่านเข้าร่วมโครงการจะต้องไม่ไปก่อหนี้เพิ่มนะครับอันเป็นรู้กันนะครับสำหรับใครที่ชำระดีนะครับแล้วก็ไม่เสียเครดิตนะครับไม่เข้าร่วมโครงการไม่คุณสู้เราช่วยไม่ได้นะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะสวัสดีครับ